ผมว่าผู้ชายทุกคนน่ะต้องการผู้หญิงที่เขารักเราแล้วก็ดูแลเรา ส่วนเรื่องของการหาริสกีปัจจัยยังชีพเนี่ยตามหลักการเลยคือเรามีเรี่ยวแรงในการที่จะดูแลคนในครอบครัว แต่ในบางครั้งเนี่ยถ้าอยู่ในลักษณะที่เป็นดูรูร้อคือผู้ชายหาไม่พอผู้หญิงช่วยเนี่ยอันนี้ไม่ได้แย่นะหมายถึงว่าก็ช่วยกันได้ แต่เมื่อช่วยกันแล้วเนี่ย ก็ต้องรู้ว่างานในบ้านน่ะมันก็จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวผู้ชายเองก็ต้องมาช่วยแบ่งเบาภาระ ซึ่งไม่ใช่งานที่ต่ำต้อยในทัศนะของอิสลาม ทุกครั้งที่อยู่ที่บ้านท่านนบีไม่เคยวางเฉยนะ ช่วยเหลืองานภรรยาน่ารักมากนะครับ แล้วภรรยาของท่านนบีก็ทำหน้าที่ของการเป็นราชินีของบ้านได้อย่างดีจริงๆ ผมอยากจะสื่อสารสำหรับลูกๆหลานๆที่เป็นสุภาพสตรีเนี่ยไอ้ความสวยเนี่ยมันทำให้เรารู้จักกันแต่ความสวยอ่ะถ้ามั่นใจในความสวยแล้วมันเกิดการโรยราตามกำหนดของอัลลอฮ์นะเราก็จะไม่สบายใจว่าเขายังรักเราอยู่ไหมถูกไหมฮะสำหรับผมเนี่ยพอแต่งงานกันมาเนี่ยไม่นานก็เจอการทดสอบที่ผมตกอยู่ในภาวะเป็นผู้พิการ แล้วภรรยาผมก็เลยต้องทำหน้าที่ทั้งขายของด้วย ดูแลลูกเล็กสองคนด้วย แล้วก็ต้องดูแลผมซึ่งพิการไปปีหนึ่งด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยกับการที่มีคู่ชีวิตที่เขาไม่ทิ้งเราในวันที่เขาทิ้งเราไปได้ แล้ววันหนึ่งที่อัลลอฮ์เมตตาให้ผมกลับมาแข็งแรง ผมจะเป็นคนแบบไหนเหรอที่จะทิ้งคู่ชีวิตที่เขาไม่ทิ้งเราในวันที่เขาทิ้งได้ ผมก็ต้องทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด เอาลูกสาวเข้ามาเป็นภรรยา จากเดิมที่ลูกสาวเขาก็ทำมาหาเลี้ยงแม่ทำบ้านทำช่องอะไรต่อมีอะไร เมื่อเขามาเป็นภรรยาเราเขาทำงานได้ไหมทำงานไม่ได้ เราก็ต้องมีหน้าที่เลี้ยงแม่เขาด้วย อันนี้ผมไม่รู้นะคนอื่นมีมุมมองมุมคิดยังไงนะแต่สำหรับผมอ่ะมันเป็นตรรกะอะว่าก็คุณไปเอาลูกสาวเขามาดูแลคุณนะแล้วใครล่ะจะดูแลแม่เขาถ้าไม่ใช่เราอ่ะถูกไหมรองทงรองเท้าเนี่ยกว่าจะเก่าเนี่ยนานมากเพราะว่าเอามาซักเอามาดูแล ดังนั้นแปลว่าอะไรวันทั้งวันของภรรยาผมนอกจากต้องดูแลลูกที่เป็นเด็กพิเศษเขาก็ดูแลสิ่งเหล่านี้ด้วยมันไม่ใช่งานเล็กๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นระเบียบในบ้านน่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยด้วยเกิดขึ้นเองอัลลอฮ์ให้ต้องมีคนทำถูกไหมฮะจานอันนั้นใครล้าง <laughs> ถูกไหมคือทุกอย่างที่เราที่เรากินที่เราใช้ทุกอย่างมันต้องมีคนที่คอยดูแล อาหารที่ภรรยาทำเนี่ยมันย่อมอร่อยกว่าอาหารนอกบ้านอยู่แล้วเพราะผ่านความพยายาม แล้วงานราชินีของบ้านเนี่ยบางคนไปตีความว่าโอ้เป็นงานการต่ำงานคนใช้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเฮ้ยพูดอย่างนั้นไม่ได้นะฮะมันเป็นชีวิตจริง วิถีชีวิตจริง ที่ต้องมีคนดูแลบ้านและมีคนหาปัจจัยชีพเข้าครอบครัวนะครับดังนั้นผมก็เวทอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าใครก็ตามที่ที่มีดูรูร้อนะ ผู้ชายอาจจะหาหาไม่พอเนี่ยก็ศาสนาอนุญาตนะครับเป็นการอนุโลมให้ผู้หญิงช่วยทำงานด้วย แต่เมื่อเธอต้องไปทำงานแทนคุณส่วนหนึ่งอะเรื่องในบ้านถ้ามันไม่เรียบร้อยอย่าไปว่าและไปตำหนิเธอนะ ดังนั้นจงมีความสุขกับงานที่เราทำสิ่งเหล่านี้ประกอบควบคู่กันนะงานแต่ละงานนะทำให้โลกใบนี้และประเทศเราเนี่ยสามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ทุกหน่วยสำคัญหมดนะครับ